สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เรื่องเล่ามุมอับ รายการที่กลิ่นอาจจะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ แต่เรื่องที่เราจะเล่ารับรองว่าได้กลิ่นความจริงเต็มๆครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้าน ไม่ได้โตมากับแสงแดด ไม่ได้สัมผัสพื้นดินอย่างที่เราคุ้นเคย แต่เธอเติบโตมากับเสียงของแมลง และกลิ่นจากท่อครับ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง เจ้าหญิงแห่งท่อ หลังจากที่อุจจ้าแมนเปิดประตูเหล็กด้วยกุญแจสีเขียวในตอนที่แล้ว เขาก็เดินลึกเข้าไปในอุโมงค์เก่าร้างใต้เมือง ที่นั่นเต็มไปด้วยท่อสนิม กลิ่นอับชื้น และเสียงหยดน้ำที่เหมือนจะสะกดจิตให้เคลิ้ม แต่ท่ามกลางความเงียบที่น่าขนลุกนั้น เขากลับได้ยินเสียงแปลกๆ ไม่ใช่เสียงคน ไม่ใช่เสียงเครื่องจักร แต่มันคือเสียงของกลิ่นที่กำลังพูดกับเขา และที่นั่นเอง เขาได้พบกับเด็กหญิงคนหนึ่ง เธอผอมบาง หน้าซีดเซียว ผมยาวกระเซาะกระเซิง ใส่เสื้อผ้าขี้ริ้วที่ดูเหมือนจะถูกเย็บขึ้นมาจากแผ่นกันกลิ่น แถมรอบตัวเธอ มีฝูงแมลง บินวนเหมือนเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวที่คอยคุ้มกัน ชื่อของเธอคือ มิริอา เด็กสาวที่เกิดในท่อ และไม่เคยขึ้นไปบนโลกข้างบนแม้แต่ครั้งเดียวครับ มิริอาไม่ได้พูดจาภาษาแบบพวกเราครับ แต่เธอสามารถได้ยินกลิ่นครับ ฟังดูเหมือนเรื่องโกหกใช่ไหมครับ แต่เธอแยกได้หมดเลยว่า กลิ่นแบบไหนคือความกลัว กลิ่นแบบไหนคือความโกหก กลิ่นแบบไหนคือ ความทรงจำที่คนพยายามซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครรู้ และเมื่อเธอได้กลิ่นของอุจจ้าแมนครั้งแรก เธอก็พูดกับเขาโดยไม่ใช้ปากเลยสักคำ พี่ไม่ได้มาจากบนโลกใช่ไหม เธอยิ้ม แมลงรอบตัวเธอกระพือปีกพร้อมกันเหมือนประสานเสียงให้คำตอบ แล้วเธอก็บอกว่า กลิ่นของพี่ไม่เหมือนมนุษย์ อุจจาแมนยืนนิ่งไปเลยครับ ไม่ใช่เพราะตกใจที่เธอฟังกลิ่นได้ แต่เป็นเพราะเขาเองก็ไม่เคยรู้ว่าตัวเองคืออะไรกันแน่ๆ และมิริอาก็พูดต่อว่า พี่คือเศษของระบบที่ถูกท่อเคลียดกลับมา ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของฮีโร่กับวายร้ายแล้วครับ มันกลายเป็นเรื่องของสิ่งที่ถูกทิ้ง สิ่งที่ไม่มีใครอยากพูดถึง และสิ่งที่กำลังจะลุกขึ้นมา เพราะมันจำเป็นต้องมีอยู่ และพบกันใหม่ตอนหน้า เมื่ออุจจ้าแมนจะต้องเผชิญหน้ากับแมลงนับล้านตัว ที่กำลังส่งเสียงพร้อมกันว่า มันกำลังตื่นขึ้นแล้ว สวัสดีครับ